Yeah, I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. Duh. this legacy. You gon' see what's left of me, you gon' see success. Me. you ain't seen the rest of me. i just wanna be the best at what i know better than the rest just watch me grow put me to the test and watch me go this is my quest i'ma make it known they call me obsessive oh i know call me selective with my notes call me aggressive with my flow call me offensive even though joey ain't gonna lie life's tough try to get by life's rough try to do it right it's not enough even though you try you still mess up but i'm still gonna fight for what i love still gonna die for what i love still gonna try i won't give up still still gonna fight until I've won They say I'm way too obsessed โอเคนะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้เราอยู่ที่นี่สนามเออเรียกว่าสนามสนามช้าง เขาเรียก okay, ช้างเลยว่ะตอนนี้ว่ะทุกวันนี้ว่ะชาา้างอลิณ่า,า,น,านะเออก็อคือวันนี้เราที่สนาช้างนะครับเราอยู่พื้นที่ข้างหลังนะครับวันนี้เราก็จะมาดูทีมงานถ่ายคลิปถ่ายอะไรนะครับาทีกำลังรถเพื่อประกอบทรงประกอบเสร็จก็ได้ข่าวว่าตีลังกาหงา,หายไปหลายคนแล้วครับมาดูพี่อมกำลังคัดเลือกคนที่ว่าเป็นซีซั่นแรกนะครับผมเป็นน้องๆที่มาแบบว่าขับลงขับรถมาใช้ชีวิตอยู่กับสายคิวนะครับซีซั่นแรกก็คือวันนี้เดี๋ยวพาไปชมว่า ความพัฒนาของน้องๆทีมงานเขาเป็นไงไปถึงไหนแล้วนะผมวันนี้เดี๋ยวพาไปชมกันว่าเขากำลังทําอะไรกันอยู่ด้านหลังครับผมไปวันนี้ใครที่เข้า,ารับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์ให้ช่องของเราด้วยนะครับร้อยโลบุยลำนะครับผมแล้วก็ทีมงานสายชิวพี่พงษ์พี่แพรอะไรกดแม่งติดตามให้หมดเลยไปวันนี้เดี๋ยวพาไปชมกัน วันนี้ผมมีแอปดีๆมาแนะนำ6 9 l i k e c o m แอปนี้มีสตรีมสาวสวยทั้งที่อยู่ใกล้และที่ทางแอปแนะนำสามารถเข้าไปคุยหรือเลือกสารได้ตามใจชอบเพียงแค่สมัครแอปเท่านั้นรออะไรย่ะสมัครเลยดาวน์โหลดฟรีและสมัครฟรีได้นะครับ6 9 l i k e c o m หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างคอมเมนต์สาวๆสวยๆกำลังรอท่านอยู่เออโอ้คนๆมาเท่าไรเยอะะแต่ละคนนะเอางี้ก็ เขาจะเต็มที่แล้วเขาก็มาเพื่อผ่านเข้ารอบเนี้ยก็คือถ้าใครผ่านเข้ารอบนะเดี๋ยวจะมีไปเจอกับอาร์มระยองเรื่องแรกเราเจออาจารย์อาพัลลัมไหมใช่บนเจาอาจารย์อาพัลลัมเขจะด่าผมเลยเด็กๆแล้วก็เพื่อผ่านเพื่อผ่านไปเจออาร์มพัลลัมแล้วก็เจอปอลล์โลด้วยพี่อาจารย์ปอลล์โลด่ผมเซียนถ้าผมน้ำหนักเท่าพี่โอ้โหสิบร้อยไม่ได้เกิดที่ละคนก็ขายไปดูเลยวันนี้โอ้ยไม่ลอยหรอยไอ้นี่เนาะไม่ไปไม่มีทางลอยเลยหรือมีลอยแล้วมีเหมือนกันลอยพี่ผมขี่รถเนาะผมก็ลอยเหมือนกันลอย ก็เอาเงี้ฝากคามเชียร์น้องๆทุกคนแล้วก go ันให้กำลังใจนะผมโอกีแล้วพี่พี่เลี้ยงแค่ว่ผมพี่กันเหนื่อยแล้วนี่มันเยอะขนาดนี้อันนี้ค่าข้าวเพิ่มขึ้นมาอย่างทุกวันนี้โอ้ยจริงไหมค่าข้าวอะไรรถพังหนีซ่อมเสร็จทันทีนี่ดูวะก็บอกว่าถอดชุดสีก่อนก่อนจะเอาไปขี่พร้อมจริงๆคยเริ่มเริ่มถอดไอ้ที่ไล่เบาไม่ได้ลราถอดไปเริ่มแตกกระจายไปเรื่อยๆคนไหนขี่คนไหนขี่ตีนกาวะนะไอ้ตีนกาเนี่ยบอยไอ้ตีนกาะ น่าจะเสียนไม่มาแล้วมั้งโอ้ยไม่มาแล้วไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพารอชมอ่าเรวรอดูรอดูโอเคจะไปนี่นะครับผมวันนี้ทีมเรานะครับเดี๋ยวพาไปดูตอนน้เป็นเตี๋ยวว่างแล้วเข้าเตี๋ยวหนึ่งไหมเออนี่ครับแบ่งทีมแล้วนะครับผมก็ฝั่งนู้นเขาไมจะมีทีมพี่อาร์ทีมไอโอยนี้ฝั่งผมดิได้มาแต่ตัวหนักๆตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย ัวรถอยู่ยังกลัวรถอยู่เอ้ยเอ็งกี้ขี่โชว์ทีหนึ่งมัป่ะเดี๋ยวให้ขี่ก่อนเอ้าเอาลองขี่ดูก่อนเดี๋ยวเขาจะโทษรถไงเว้ยมันขี่ได้คนหนึ่งเอ้ยเข็นขี่ได้เอไหนขี่ดูอาการก่อนเอาให้ขี่ดูคนละรอบจะดูทรงขี่โค้ชนขี่กันเนาะเออดูนั่งก่อนนี่อะผมก็ยังไม่รู้ว่ารถปกตินี่หรือยังเนี่ย ต้องปล่อยคาได้แล้วเนะาะเมื่อกี้เอ,อ้าได้อยู่เา้าเดี๋ยวลองดูอีกเนาขี่กันดูนอเนาขอดูทรงแต่ละคนกันเา้านี่ครับเดี๋ยวมาดูทรงคนขี่แต่ละคนชื่ออะไรนี่ยยังไม่รู้เลยเดี๋ยวพาไปดู ได้พี่ได้ได้เขากินได้เยอะอีบอแม่งได้ป่ะทีมผมสุดสุดอยู่แล้วหนักกว่าทุกทีมแน่นอนเขาพี่เสียคนเดียอดเลยไปรอดูได้อยู่พี่ถือว่าอันนี้เป็นทีมตัวนะก็มาใกล้มาใกล้สุดยอดเดี๋ยวมอนี่ได้อยู่นี้ขีดอะไรมะไปเอขีดบอยบอย ลอไม่มีไม่มีตัไตีดไืดดอ้อ,อาอา,อาลองไหมใจมไดได้ลองเดี๋ยวให้ลองลองใหม่ล้ววคัดหมดเลยใช่ลองดูอผมเมื่อกี้ผมกลัวมันยกไง อ๋อกลัวมันยกล้อไม่ต้องกลัวไม่ต้องวิ่งแค่วิ่งตามรถหนยยกก็ได้เพะแค่น yes, ั้นเลยผมมั้ใช่ไหมได้อยู่นี่เดี๋ยวมาดูนะครับผมว่าคนไหนขี่เป็นไง นี่มันเคียวดีเลยวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูนะครับผมแต่ได้ทุกคนเน่ะต้องเอาให้ได้ทุกคนนะบอกเลยเป็นไงคนทีิคีมเนียเป็นไงคือไหมคือได้เลยคือผมบอกเลยไม่ใช่ไอ้ที่ไอ้ที่มันงายดีไหมวะใช่ได้ใช่พี่เดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวรอดูกันนะครับผมไป็นไงคนนี้ เป็นไงคนนี้ตายเหมือนกันตายเหมือนกันใช่ไหมตายเออเดี๋ยวเราซ้อมเดี๋ราซ้อมเดี๋ยวเราซ้อมเอาะชิงกี้ขี่ดูทีหนึ่งดีเปล่าขี่ดูทีหนึ่งดีเป่าใช่นี่เออยไหนก็หงายโชว์เออหงายโชว์ก็ไม่เป็นไรเอาไปเดี๋ยวมาดูชิงกี้ขี่แล้วผมชิงกี้หงายโชว์หน่อยดีเป่าเออยทำเองขี่เไงขี่ดูหน่อยดิใช่นี่เออมันยังขี่ได้อยู่เว้ยวะนทุกวนนี้ว่ะ เพื่อไม่ได้ขี่รถนานลเลยแม่เดี๋ยวมาดูมันขี่รถนะครับผมเอ้ยเมื่อก่อนมันขี่รถโคตรแรงเลยนะแม่หมอเนี่ยขี่ง่ายอะไรออกรบสูดเลยใช่ไหมพี่เอ้ยออกรอบสูงดิต้องขี่ง่ายก็ไม่เอ้าให้ลองดูกันก่อน,นเนาะให้คุ้นมือก่อนเนาะน่าเริ่มคุ้นกันแล้วหรือมั้งแนี่ชื่ออะไรนะชื่อไช่ครับฮะชื่อไช่ครับชัยชัย น้ำมันหมดแล้วหรือเปล่าวะโเออตั้งรถตรงๆอ่ะเนาะ เริ่มร้อนแล้วเนาะโอ้โหไม่เป็นไรมีพัดลมอยู่วะนี่นะครับผมก็กําลังมาทีมผมได้แต่คนขายาวมาขี่เลยวะ่ะพอคนขายาวมาขี่นะครับมันเก็บตัวยากนะครับเก็บตรงเก็บเก็บตัว,วเก็บลมเก็บไรยากมันใส่เกียร์ยากด้วยขามันแบบเออมันยาวอะเอาไงไไนี่กหลังได้พัดลมเป่ารถกันอยู่นะครับผม,ม,มนี่ครับพอรถร้อนก็เอามานั่งเป่ากัน ต่รถเราเสียเปียบอะตอนนี้คารื่นด้วยอะไรลื่นด้วยหลายๆอย่างนะครับผมจะไม่เป็นไรรอดูให้กําลังใจน้องทุกคนเหมือนเดิมครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็นี่พาไปชมบรรยากาศข้าวๆประมาณนี้นะคใครรักใครเชียร์ใครก็เดี๋ยวไปดูทีมืองกันด้วยเดี๋ยวจะพาดูแต่ละทีมนะครับว่ามีใครมั่งใครมั่งชื่ออะไรกันบั่งเดี๋ยวนี้ลาไปก่อนนะครับผมวันนี้เนื่องจากมืดแล้วแต่ว่าท้องไปต่อนะไม่ได้กลับเลยแต่ว่ามืดแล้วคืออยากจบคลิปไปดูก่อนว่าเป็นยังไงนะครับผม ไปวันนี้เดี๋ยวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด s u b s ไ r i b e ให้ช่องร้อยโลวิลล่ลของเราด้วยครับไปลาไป,ไปวันนี้ผมมีแอปดีๆมาแนะนำ 69like.com แอปนี้มีสตรีมสาวสวยทั้งที่อยู่ใกล้และที่ทางแอปแนะนำสามารถเข้าไปคุยหรือเลือกสารได้ตามใจชอบเพียงแค่สมัครแอปเท่านั้นรออะไรยัสมัครเลยดาวน์โหลดฟรีและสมัครฟรีได้เลยครับ 69like.com หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างคอมเมนต์สาวๆส,สวยๆกำลังรอท่านอยู่